สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้องเลยบุนนี้ก็ยังอยู่ท่าแถกคือเก่าพี่น้องเลยตอนนี้ก็ไปกันบ่นละคือ <c oughs> บวชยาเป็นบวชอยู่วัดเลยพี่น้องเลยประเพภทนี้คนไปบวชอยู่วัดเนาะโอคืออยู่ฝั่งไทยคนกัจจบวชอยู่บ้านอยู่เพื่อนเนาะอันนี้บวชด,ดูวัดคนเนี่ยจังหวัดพะเยาก็จะไปกินขา้าวกินน้ำแล้วก็จจอ,ออกไปคนละออกไปบวชคนละไปเพ่นกันบ่นละ นเนื้ววาาอๆจ <hearing S 2> ะน,ออน้องเนี่เพุ่นกันบเฝ้าเฮือดหนิ่งน้องนัดน้องพ่ออยองยังไปวัดเบิร์แหล่งน้องพ่อก็ไปวัดเนี่ต้องได้ไปวัดกับนั่ไปบุญไปวัดกูแล่ะแหนที่ไปถ่ายคลิปให้พี่นอ้องเบิร์เอล่งเป็นประเภทศนี้เป็นแบบไ้แบบไรเนาะกินเข่าแหละตะกี้เนี่ยเบอร์นี้คลิปไปหน่อยแด้วพี่น้องเนาอเมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่นี่แหล,เลกกะเลิกกันเลิกเติบยู่พี่น้องมาเจอกันกันก สั่งส้อนกันเล็กๆน้อยๆเนะครับกัเนาะไป่ะวันนี้พาพี่น้องออกวัดพคนนี้อีู่วัดโอเคตอนนี้กับมาหอดวัดเลยพี่น้องเลยเนี่ยวัดบ้านหน้าโบพี่น้องติดกับแคบคลองเลยพี่น้องเลยเนี่ยแคบลบบของฟังผมกับฟังนครพนมเลยพี่น้องเลยเนี่ยวัดนี้ก็ใหญ่อยู่เนาะบุดี เรื่องท่าแครกับตรงกรับไปนครพนมจังหวันดนครพนมเนาะจะหน่อยสิบ้าพี่น้องเขาปในวัดเนาะในบทไนเวลากับชินมาเลาะแข้มค้องกอนพี่น้องเลยจ,จุดจุชมวิวเมืองท่าแคร ฟังนครพนม Pues ไปป้าพี่น้องเข้าไปในวัดกันพี่น้องเลยตอนนี้จิแท้สิแท้ผมหนักกันอืมไปโกดหัวหนักเฮ้ยเราก็สิได้หอดมงนะวัดนาบู คนพ่ทุนมาเที่ยวจังกเถอตอนนี้แกคนกัลัรงเสื่มมากพี่น้องเลย เปิล้ลก็เลิศมากเปิ้นได้มาเฮ็ดผ้าเข่าอยู่พี่ได้พี่น้องเลยเฮ็ดแตงกินแตงอยากอยู่อยู่ในวัดเลยเนาะไดอยู่ในวัดเลยกัก้อนก้อนสิบวัตรผูกแขนหนาะดแล้วก็กินเข่าเป็นโต๊ะจีนเนาะ,นะของกินของอยากของกินของอยากเพิ่นกระแตงอยู่ทั้งคน แล้วยายาไปสักน,นีดแกปวดปวดนังาวัานหอดเวลาจงกินนะโอ้ได้ชิ้นบ้างไหมโอ้ได้เอนอยู่เลยเอนยังมมาเามาแต่กินข่าเนืในคัวเห็ดย่ำสลัดพี่น้นองนี่ ยำสลัดยำสลัดนี่เหรอแต่กระเสิร์ฟขึ้นโต๊ะจีนโต๊ะจีนเนแล้รก็กองบุญกองบวชเี๋ก็ยูทึ่งไปได้เพี่น้องเลยกองบวชนะนะกองบวชยูทึ่งนี่ะนี่แหละกองบวช งานบวชกับงานบวชเจ้าหน้าที่พี่น้องเอ้ยมีเจ้าหน้าที่มาก่นเอาไป,ป่นไปโม่บุญกับอะไรข้องสัมฤทยมากเนะาะคนกำลังมากเลยนะลังสะลอยมากตัเป็นตัวจีนแล้วมีม่เขาปุ่นเนี่ย ลูกตุกตุกตี้แล้วปลาเบิร์นแท้นั่นผู้สิบวัตยังว่าท่านแท้ยังว่าท่านแท้ผมตอนนี้แม่เพื่อนกัดตัดผมจุบหุวงา พวกบบีละมายพวกมานเทียานพญาตลนงพาบาลระบาดนี้นบวชให้เม่นใ้บุนในลายเริ่บวชมาให้ฮอดให้เถิดหายโคะใหาเทนหายพญาเราพาหายบากหายกรรมเริอแม่ละบากลับกรรมให้บวชให้ได้นเจ้าวบิดานใหญ่พวกเต่าช้า เอาอย่างว่าาผู้ซิมมตัดอีกนี่นะเสร็จแล้วมียาจะดีมียหายุ่ใจนะเมื่อเออเห็นเงินนอนไปนั่นแล้วบาทนี้มีแต่โซ่แต่ไม่หนัแม่แม่นากวาเนี่ยน้องสาวน้องสาวผู้ที่สี่เหรอ หวานใจนใจตั้นอยะ้าลเป็นยุมันดีคือรกาดอินาีนางคือวีนาีนางอะไรอไจ้าไรอดีแล้วไหมอะอะะเดี๋ยวมือเกาะไงอะไรนอาจารย์ตนนีมันดีอะตัดจ

กเมือเรีกบเกาไปกว่าตัดผมแล้วก็ัเขาบวชบวชหนกก่อนผูกอ้ผูกแค่นักเนาะผูกแคน่าแล้วก็บวชเป็นวิธีบวชนะตอไปแขกคนกับว่าท่ไหนสไอ้นั่นแหละเ็ดเป็นโต๊ะจิน หน้านังลุ่มเล็กนังลุ่มแล้วนี่หนึ่งสองหนึ่งสองนึ้งสมโอเคเพาเพาะไม่นะังล่ะ,ะนิ compass, <ล inking. S 2> ่ปลกแค่ไหนไม่ไดเขาปลกแค่ เกขาวถามหาอยู่ทซ่น่คนมาเมือถาม่าคนไปมา่าร้านคนนี้มาเปินเป็ผูกแค้นหนักกันไปหน่อย สาสเคีนว่าท้าวพระรามีการนำภาษีในผูเกเจ้าหน้าพระบเจ้าเกตาน้อิโนมาทุญมาแล้อง็ปุ๊บกันไปเกตจ้าหน้าตั้งเทนีมนาพอเจ้าหน้าทั้งสามที่รัสมีทั้งสี่หูื่องเรือในภาคกระแสว่าพระทั้งเทนีมนาสุขไปช่วก แล al, ama, Emperor, ้วก็จ้านกกบแห่หน้าพี่น้องเลยแห่หน้าหอมซิมก็อะไรกาบว่าพี่เขาจิดดมตเพอจแกกับโคตรล้านพี่น้องเลยส่วนแรกก็ไม่ใช่ตำรวจ เป็นพนักงานเป็นเ็ตำรวจนี่คนเน

มือกับมือใส่บาทเอราะวันกับจุเาย์อยู่เนาะกับจุเลยครับเจโน่ก่อนเนาะก่มมือหอยฝ่อหือเนาะอ่ะไม่ต้องคลิปนี้กับจดาไปก่อนเนาะขอบใจทุกนายทุกเขอใจทุกนายคิดหนาเจอกันสบายดีหปเย